ตอนนี้ครับได้ที่นั่งที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก่อนสักแป๊บนึงเพราะว่ารอรถถังที่จะชกในคู่ที่ปลายๆนะเกือบเที่ยง
กูบังเล่ม
อะไรนะ ถ่ายรูปควยมึงเชี่ย ฮะมึงถ่ายรูปควยมึง ขอโทษกูยังก่อนที่เดินเข้าไปข้างในนะมาเจอสัตว์ประหลาดเพื่อนตำคำเตือนวิดีโอนี้มีคำหยาบและการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆถ้าคุณยังเด็กแสดงว่าเจียวยังเล็กอยู่แต่ถ้ายังอยากดูควรได้คำแนะนำจากคุณครูก่อนนะจ๊ะ หลอกต้ม ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงเวทีมวยลุมพินีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปดูหน้างานอีกทีนะเพราะว่าจะต้องไปเอาบัตรที่พี่อิงนะพี่สาวรถถังกับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวหาบัตรก่อนไปคุยกับวานก่อนระหว่างรอ
เกี่ยวแล้วคุยกับบังไม่มีอะไรจะคุยถ่ายหน้าติดเลยไง
นี่จิโกรุ่นใหญ่นี่จิโกรุ่นใหญ่รุ่นพ่อผมเลยเนี่ย อันนี้น้าชายผมเองครับน้าชายผมเอง
ไอ้น้องเอาพี่มึง
อันนี้นี่พี่ชายผมเอง
อ่าพี่
นะพี่มึงพอ
เนี่ยอ๋อพี่ชายทั้งสองคนนะวุฒิวาน
นี่
เจอหลิมแล้ว
ไอ้หลิมมาด้วย
เจอหลิมแล้ววานไม่ตบหัวแม่งนี่มึง
เมื่อวานมันซื้อก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินที่ค่ายมวย
ไอ้หลิมอะนะ เดี๋ยวเช็คมันเลยว่างวานแม่งเป็นฝรั่งแม่งมาอยู่ประเทศไทยแล้วเช็คมันหน่อยดีกว่าอะไรนะ ถ่ายรูปควยมึงอะเชี่ย ฮะมึงถ่ายรูปควยมึงอะ มึงขอโทษกูยัง
ขอโทษที่ทำรถล้มเหรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงอะ
Assalamualaikum.
ผมสลาม
Good morning. Good morning. How are you?
Why you swear gas อะ
Oh, I not sleep.
No sleep อะกู
Not sleep. Cool. Banglim.
เมื่อวานคุณกักตัวไม่ให้
เอลซ่าสวัสดีครับมอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุรถคว่ำรถคว่ำ นอก
Oh, sorry. Oh, I want dancing with you. But after we can dancing together, huh?
ต้ม
Oh, sorry, sorry.
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้เลยบางฟันสวยจัดเลยบาง กินนี่เหรอหมากอ่ะผมชอบกินหมากเหมือนกัน
หมาก
หมากฝรั่ง
โอ้
เนี่ยเคี้ยวอยู่บาง
หัวเคี้ยวหมากเหมือนกัน
หมากฝรั่งเหรอ
หมาก
โอ้โหส่งมางี้มึงเล่นไม่ได้นี่ดูบางเขาตั้งการ์ดสุดยอดเลยบางเยี่ยมโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูหน้างานกัน สวัสดีครับพี่โชคโอ้โหพี่โชคตัวตึงเลยพี่โชควันนี้ชนะนะ ชนะจัดไปครับผมตะวันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้บัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอเข้าไปข้างในกันแต่ตอนนี้กำลังรอระดมพลอยู่
โอเคโอเค
ระดมพลที่เป็นยาถ่ายใช่ไหม
ใช่
โอ้มึงเล่นมุกใครอนุญาตให้มึงเล่นมุกอ่ะ
มาก็ช่วงว่างๆก็เล่นดิเช้าๆยังไม่
มึงมีเวลาว่างกับเขาด้วยเหรอ
ว่างว่างทั้งวันเลยเพื่อนไม่ได้นอนเพื่อนไม่เข้ามาหา
โอเคโอเค ขอโทษอันนี้คืออะไรอ่ะ เหรียญอะไรอ่ะ
ซูเปอร์เทน
เหรียญซูเปอร์เทนอ่ะอันนี้ไปทำอะไรมาถึงได้เนี่ย
เล่นเกม
รางวัลอะไรเนี่ยรางวัลที่ทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมเหรอไหนลองยิ้มก่อนยิ้มเห็นฟัน
แมว
<laughs> <laughs> รางวัลยิ้มสวย นี่ครับหลานผมไปแข่งซูเปอร์เทนนะไปย้อนดูได้โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าข้างในกันแล้วนะฮะโอเค วันนี้มาดูเด็กก่อนที่เดินเข้าไปข้างในนะมาเจอสัตว์ประหลาดชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ดูทรงผมโคตรเฟี้ยวไปนี่ มากับใคร ยังไม่ตื่นใช่ไหม ยังไม่ตื่นโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าเพราะว่าใบนี่ยังไม่ตื่นเราต้องไปดึกดื่นข้างในโอเค
มาจังมาจะถึงคู่เอก
<laughs> รอยปั๊มเก่ายังอยู่เลยนะ
ปั๊มไหนอะปั๊มวันก่อน
ปั๊มปตท รอยปั๊มเก่ายังอยู่เลยไอ้ที่ไปดูมวยเมื่อวานดูมวยเมื่อวานเสร็จถ่ายต่อเลยเฮ้ย หรือว่าเราอาบน้ำไม่เกลี้ยงวะเออมีส่วนหรอบ้าง ฮะ
ใช่เพราะเราถ้าเราไม่ได้ถูกบางถูกหมดแล้ว
มีส่วนแสดงว่าเราอาบน้ำสกปรก
ไม่ใช่เราเป็นแผลอยู่
ใช่ถูกต้องเพราะผมลดความนะเราอาบน้ำได้ไม่ค่อยถนัดล้างสบู่ได้ไม่ค่อยเต็มที่ว้าวเข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรา รอดูเหตุการณ์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอหาที่นั่งหาที่อะไรก่อนโอเค ตอนนี้ครับได้ที่นั่งที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก่อนสักแป๊บนึงเพราะว่ารอรถถังที่จะชกในคู่ที่ปลายๆนะเกือบเที่ยงโอเคเดี๋ยวเรานั่งกันนี้ก่อนสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันน่าจะหลังชกเลยทีเดียวโอเคแล้วจะเจอกันหลังชก ชนะคะแนนครับผมไปอย่างสวยงามครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับตอนนี้ก็ขออภัยด้วยครับฟุตไม่ได้เก็บจริงๆเพราะว่าค่อนข้างวุ่นค่อนข้างยุ่งค่อนข้างซุ่งเลยทีเดียวครับผมบรรยากาศค่อนข้างตึงด้วยแล้วก็เกมการชกดุเดือดมันเร้าใจสุดยอดจริงครับตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราเจอบางดำเลยทีเดียวแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับกรมรับกรรมแล้วจะเจอกันครับเมื่อวาน
กูเห็นมึงหลับมึงดูตอนไหนวะ
อ๋อหลับเหรอ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งให้ดังที่โอ้ย กดให้ดังที่โอ้เฮียไปแผลอยู่โอเคกด subscribe ด้วยโอเค วันนี้กูหลับที่เรียบร้อยไอ้สองคนนี้แม่งอยากลงคลิปในช่องมึงชื่ออะไร ชื่ออะไร
สวัสดี ตั้มเนี่ยแง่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  แง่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 
เดี๋ยวกูนอนต่อดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวหน่อย
มึ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
งอะไร
มันในคิ้วดำมันในคิ้วสวยมันต้องกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแล้วไงต้องกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแต่กูก็ก๋วยหน้าแม่งเลยสา
มีคือแค่